สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Sport เอาแล้วหลาวกับการอัปเดตข่าวคราวกีฬาในวันนี้นะฮะ ไปที่ข่าวแรกครับอลิชาเลมัน แข้งสาวชาวสวิตเซอร์แลนด์ครับ สังกัดทีมหญิงแอสตันวิลล่ากำลังถูกสโมสรยักษ์ใหญ่ในซีเรียอาอิตาลีอย่างยูเวนตุสจับตามอง และให้ความสนใจคว้าตัวไปร่วมทีมฟุตบอลหญิงนะฮะ สืบเนื่องจากแฟนหนุ่มของเธออย่างดักลาสลุยส์ครับกองกลางชาวบราซิลที่ค้าแข้งอยู่กับแอสตันวิลล่าเช่นเดียวกัน มีแนวโน้มที่จะได้ไปอยู่กับยูเวนตุสแบบถาวร และมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้ แต่ยังไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการใดๆออกมานะครับ โดยอลิชาเลมันในวัย 25 ขวบเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในโลกโซเชียลครับ ชาวเน็ตยกย่องให้เธอเป็นหนึ่งในไอคอนวงการกีฬายุคปัจจุบัน ตัวเลมันเองก็ชอบโพสต์ความเคลื่อนไหวเรื่องราวตัวเองผ่าน IG นะครับรวมถึงโมเมนต์ที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับดักลาสลุยแฟนหนุ่มของเธอ และในช่วงปิดซีซั่นการแข่งขันฟุตบอลตอนนี้ครับ เลมันใช้เวลาพักร้อนด้วยการไปตามเชียร์แฟนหนุ่ม ที่ลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในรายการโคปาอเมริกาถึงประเทศสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับประเด็นแรกเนี่ยก็เปิดเป็นเรื่องแบบเบาสมองบ้างนะครับ แล้วประเด็นต่อไปครับข้ามฟากไปดูเรื่องของวงการว่ายน้ำครับ เมื่อประเทศจีนครับส่งรายชื่อ 11 นักว่ายน้ำที่เคยมีเรื่องอื้อฉาวการใช้สารกระตุ้น เตรียมลงแข่งโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสในเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะฮะ หลังจากที่เมื่อช่วงต้นปีครับมีการเปิดเผยว่าในโอลิมปิกโตเกียวปี 2021 นักกีฬาว่ายน้ำของจีนถูกตรวจพบการใช้สารกระตุ้นถึง 23 คนนะฮะ แต่ยังได้รับอนุมัติให้แข่งขันได้โดยอ้างว่าเกิดจากสารปนเปื้อนระหว่างการตรวจผลแลบนั่นเองนะฮะ ด้านองค์การต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือว่าวาด้ากล่าวว่าไม่มีเหตุผลใดที่สามารถลบล้างการวินิจฉัยขององค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามแห่งประเทศจีน ที่ระบุว่านักว่ายน้ำของตนจำเป็นต้องกินยาไตรเมตาซิดีน เพื่อใช้รักษาโรคหัวใจของนักกีฬานะครับ โดยที่ไม่รู้ถึงผลข้างเคียงของยาตัวนี้เลย ทั้งที่ตัวยาดังกล่าวเนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันได้นะครับ ขณะที่โทมัสบาร์กประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลครับ กล่าวว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ในองค์กรวาด้าที่จะสืบสวนหาความจริง และนำมาซึ่งบทสรุปในเร็วๆนี้นะฮะ เมื่อเดือนที่แล้วเคที่เลเดกกี้ครับแชมป์7สมัยเหรียญทองโอลิมปิก และ 21 เหรียญทองชิงแชมป์โลกชาวอเมริกา ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าความเชื่อมั่นในระบบต่อต้านการใช้สารกระตุ้นในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ครับหลังจากที่เกิดเรื่องอื้อฉาวดังกล่าวและเป็นเรื่องยากที่จะเดินทางไปปารีสเมื่อคุณรู้ว่าจะได้ลงแข่งกับนักกีฬาเหล่านั้นนะครับ ฟากโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนนายหลินเจี้ยนครับแถลงข่าวเมื่อวันพุธว่าจีนยึดมั่นในจุดยืนที่แน่วแน่ในการไม่ยอมให้มีการใช้สารกระตุ้นโดยเด็ดขาดและจีนพร้อมปกป้องการแข่งขันกีฬาที่เป็นธรรมอีกทั้งยังขอสนับสนุนในการต่อสู้กับการใช้สารกระตุ้นทั่วโลกด้วยนะฮะ เรื่องราวนี้เนี่ยก็ไม่รู้บทสรุปจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่องการใช้สารกระตุ้นนะครับตัดไปที่เรื่องวงการกอล์ฟกันบ้างครับสมาคมนักกอล์ฟอาชีพแห่งอเมริกาหรือที่คุ้นกันในชื่อ PGA ครับมีมติให้ไทเกอร์ วูดส์ได้รับการยกเว้นตลอดชีวิตสามารถลงแข่งทุกรายการของ PGA ทัวร์แบบจัดเต็มได้เลยนะครับ โดยไทเกอร์ วูดส์ครับคว้าแชมป์ PGA ทัวร์มาแล้ว 82 รายการรวมถึงรายการเมเจอร์อีก 15 รายการนะครับและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานักกอล์ฟวัย 48 ปีผู้นี้ครับต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บในเส้นทางนักกีฬากอล์ฟของเขาเองนะฮะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับคณะกรรมการนโยบายของ PGA ได้ลงมติให้วูดส์ได้รับการยกเว้นเป็นพิเศษเพื่อลงเล่นใน 8 รายการใหญ่ที่มีมูลค่าสูง ซึ่งไม่รวมรายการเมเจอร์และจะมีการยกเว้นสปอนเซอร์บางเจ้าเพิ่มเติมครับเพื่อเป็นการยกย่องไทเกอร์ วูดส์ในฐานะผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นตลอดอาชีพด้วยการชนะมากกว่า 80 รายการนะครับ วูดส์เนี่ยมีสถิติชนะโดยรวมในรายการ PGA สูงสุดเท่ากับแซมสนีธที่ 82 ครั้งนะครับขณะที่ชัยชนะ 15 ครั้งในรายการเมเจอร์ครับทำให้วูดส์อยู่ในอันดับ 2 ของอันดับตลอดกาลรองจากแจ็คนิคลอสที่ชนะรายการเมเจอร์ได้ถึง 18 ครั้งเลยนะครับโดยการลงเล่น 4 ครั้งในการแข่งขัน PGA ทัวร์ในปีนี้ครับวูดส์ผ่านการคัดเลือกเพียงครั้งเดียวโดยจบอันดับที่ 60 ในรายการ Masters เขาจำเป็นต้องถอนตัวในช่วงกลางของรายการ Genesis Open ครับเนื่องจากอาการป่วยและพลาดการเข้ารอบการแข่งขัน PGA Championship รวมถึงรายการ US Open เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นที่คาดกันว่า ไทเกอร์ วูดส์จะสามารถกลับมาลงเล่นในรายการ Open Championship ที่สกอตแลนด์ได้ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ คือก็ต้องบอกว่าไทเกอร์ วูดส์ก็เล่นมานานมากนะครับ ย้อนไปตั้งแต่สมัยผมเรียนม.ต้นมั้งที่ตอนนั้นเริ่มได้ยินชื่อผ่านทางโทรทัศน์บ่อยๆนะครับ แล้วจนมาถึงตอนนี้นะครับในปี 2024 ไทเกอร์ วูดส์ก็ยังเล่นอยู่นะ สมกับเป็นตำนานของวงการกอล์ฟตัวจริงนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับ เรามาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอล Euro2024 ในเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับ อัปเดตที่กลุ่ม A ครับ แข่งนัดที่ 2 จบไปทั้ง 2 คู่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เยอรมันเจ้าภาพเอาชนะฮังการีไปได้ 2-0 ครับ ขณะที่อีกคู่สกอตแลนด์เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไป 1-1 นะฮะ และกลุ่ม B ครับ โครเอเชียเสียหายไปกันใหญ่ครับ หลังทำได้แค่เสมอกับอัลเบเนีย 2-2 โดนทางด้านอัลเบเนียตีเสมอช่วงทดเวลาท้ายเกมนะครับ ส่วนอีกคู่บิ๊กแมตช์สเปนพบอิตาลีครับ เดี๋ยวจะรอแข่งในคู่ดึกตี 2คืนนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของตารางคะแนนครับ กลุ่ม A เป็นที่แน่นอนแล้วครับว่าเยอรมันเจ้าภาพเนี่ยตีตั๋วเข้าไปในรอบน็อกเอาท์แล้วแน่ๆนะครับ ด้วยการชนะรวด 2 นัดมี 6 คะแนน อันดับ 2 สวิตเซอร์แลนด์ขาข้างหนึ่งเนี่ยเข้ารอบไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่นอนนะ เพราะเดี๋ยวในนัดสุดท้ายต้องเจอกับเจ้าภาพเยอรมันครับ ต้องเล่นระวังแล้วก็อย่าพลาดท่าโดนยิงเยอะนะฮะ เนื่องจากในทางทฤษฎีครับ สกอตแลนด์ยังมีโอกาสเข้ารอบในอันดับ 2 อยู่นะฮะ แต่ก็ต้องลุ้นให้เยอรมันชนะสวิตเซอร์แลนด์และตัวเองต้องยิงฮังการีในนัดสุดท้ายให้ได้ประมาณ 6-7 ลูกนะครับ แล้วก็ห้ามเสียประตูเด็ดขาดนะ ซึ่งเป็นภารกิจที่ค่อนข้างยากเอาเรื่องสำหรับสกอตแลนด์นะครับ ไปที่กลุ่ม B ครับ โครเอเชียกับอัลเบเนียนัดแรกเนี่ยแพ้มาเหมือนกันนะครับ แล้วพอมาเจอกันเองครับ ก็ทำได้แค่เสมอกันอีกนะ เลยแบ่งแต้มกันไปทีมละ 1 คะแนนครับ มีโอกาสกอดคอกันตกรอบทั้งคู่ เงื่อนไขการลุ้นเข้ารอบของทั้ง 2 ทีมเนี่ยยากจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าทีมตัวเองเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับ คือต้องให้สเปนกับอิตาลีแพ้ และต้องลุ้นให้ทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยแพ้แบบโดนยิงเยอะๆนะครับ แล้วตัวเองก็ต้องชนะในนัดสุดท้าย และต้องยิงประตูเยอะๆเหมือนกันนะครับ คือพูดกันตามตรงคือแบบยากมากๆเหมือนกันนะสำหรับอัลเบเนียแล้วก็โครเอเชียนะครับ โอเคครับผมสำหรับข่าวคราวในวันนี้ก็มาแบบสั้นๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบที่ผมทำคลิปแบบนี้ก็สามารถให้กำลังใจผมได้ง่ายๆเช่นเคยด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Channel ผมนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวัยรุ่น สวัสดีครับ